ยายอยู่ไหน กูตกใจเลยไอ้กูวนรอบ กูก็ถูกเหี้ยเลยไอ้สัตว์อ้ามันตึกลูกมันเดินถอยหลังได้ด้วยไอ้สัตว์ผีเหี้ยอะไรเดินถอยหลังได้ด้วย ชิบหายแล้ว กูกูจะเป็นเหมือนเพื่อนกูไหมเนี่ยฉันต้องไปหาคุณเอ่อแต่ว่าตอนนี้ฉันควรจะรีบแล้วพนักงานหายไปหมดเลยครับผมมีแต่เราเหรอคนอื่นเขากลับบ้านไปหมดแล้วหรือเปล่า ต้องรีบไปทำงานสายแล้ว ทั้งเมืองก็น่ากลัวเนาะเดินอยู่คนเดียวในชีวิตจริงนี่เป็นไปได้ไหม วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เราต้องมาทำงานนะนะเราได้เงินดีไหมนี่ สวัสดีค่ะ บ้านยังสว่างอยู่นะคะ โอ้โห คือคือได้ยินเสียงฝนตกแรงกว่าข้างนอกอีกนะเป็นไปได้ยังไงมันมีแพ็กเกจอยู่ตรงนี้ครับไหมอ่ะเปิดสิ แพ็กเกจอะไร เกิดอะไรนี่ แฉลงเหรอมันเป็นเหมือนไขควงปะ ว่าแต่ลุงหายไปไหนอะ เฮ้ยมีหนูด้วย อะไรอะ หนูมันกำลังแท้อะไรสักอย่างเหรอ เราต้องกำจัดหนูหรือเปล่า อ้าว คืออะไรอะกุญแจ กุญแจรถตู้เหรอก็คือรถตู้อยู่ข้างนอกครับ รถตู้อยู่ข้างนอกครับผมจำได้ว่ามีอยู่คันหนึ่ง ข้างหลังบ้าน ไขกุญแจ ข้างในจะมีอะไร อันนี้อะไรนี่ ที่ดันอะไรสักอย่างหรือเปล่ามันคืออะไรอะครับ โอ๊ยไฟฉาย คือทุกทีกูต้องมาเก็บไฟฉายในนี้เหรอ เหมือนที่ยกอะไรสักอย่างเลยอะ แล้วเราจะเอาไปไว้ตรงไหน เหมือนตรงนี้มีอะไรด้วยอะจุดจุดจุด แสดงมันต้องมีอะไรแน่ๆ อืมตรงนี้มีนาฬิกา มองดู นี่คืออะไรอะ ใช้ได้ไหม บางทีฉันสามารถใช้งานสิ่งที่บังคับให้เปิดได้อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้วไว้ดันประตูเหรอเหมือนประตูมันติดอยู่นะครับผม มองดูเพื่อเอา ใช้ไหมก็ใช้สิ อืมพยายามดันประตูครับผมว่าข้างในมันมีอะไร เหมือนเจอชะแลงกับอะไรก็ไม่รู้น่ะก้อนๆสวัสดีค่ะ เจอชะแลงครับ เจอโครบาร์ครับผม อันนี้มีโน้ต โชคดีมาใต้พื้น น่าจะเอาไปงัดอะไรสักอย่าง วันที่ฝนตก นี่ไง ใช่ไหม จะลองเปิดมันไหม อ่า ลอง เนี่ยเหรอ ใต้ดินเนี่ยเหรอ เอาไหนอะอ๋อ นี่ไง ได้แล้วใต้ดิน ลงไปสิครับ ใต้ดินครับผม แย่จัง โห ตรงนั้นเหมือนมีแสงสว่างอยู่ โอ้ ค่อนข้างมืดแล้วเนี่ย อุ้ย อะไรดำๆวะน่ะ อะไรอ่ะ เป็นอีกา มันเป็นอีกาครับ อีกาตายทั้งนั้นเลย ทำพิธีอะไรกันป่ะเนี่ยมีเส้นแดงเต็มไปหมดเลย แล้วนี่อะไรอะดำๆเนี่ย เอ๋อะไรอะ พินัคคิโอเหรอ จมูกยาว เอ๊ะ เสียงอะไรอะ เวลาของการกระทำได้รับการจารึกไว้กับนาฬิกา แม่ถูกแทงขณะเตรียมอาหารตีสามจุดสามสิบ อะไรอะ ผู้หญิง แขวนคอ ตอนที่เธอกลับจากโรงเรียน แปดโมงสิบ อะไร ผู้ชายถูกผลักตกบันได ห้าโมงสี่สิบ พ่อตกจากหน้าต่าง สิบเอ็ดห้าสิบ ผมว่ามันน่าจะเป็นรหัสอะไรหรือเปล่า ถ่ายแป๊บ ว่าทางออกอยู่ไหนอะทางออกไหนอะเฮ้ย ใครอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเดินมาทางเนี้ย อยู่กับไอ้เฮี้ยนี่ก่อน ไอ้ดำๆเนี่ยคืออะไรนะ โซอิชิเหรอ ว่านั่นฆาตกรแน่เลยเฮี้ย กูต้องขึ้นข้างบน ทางขึ้นอยู่ไหนวะ นี่ไงทางขึ้น ไปแล้วไอ้สัตว์ รอเฮี้ยเลยอะทุกคนได้จำเปล่าวะ เหมือนมันเป็นรหัสนะเมื่อกี้ <gasps> ไม่นะ มันเต้นอยู่เหรอเนี่ย มันเดินมา มันไม่เต้น อีสัตว์กูทุกคนเต้นอยู่ นี่ไงนาฬิกา ไม่มีเวลามาไขนาฬิกา นี่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยนาฬิกา จะบอกว่ามันเดินขึ้นอ่ะ มันไปไหนแล้ววะ <gasps> มาแล้ว มันเดินขึ้นมาแล้ว ไป ไอ้เหี้ย มานะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ กูไม่อยากอยู่แล้วปิดตู อะไรอะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อีนาฬิกาอีนาฬิกาบอกเวลามันมันกี่โมงนะ ดินเนอร์ห้องอาหารสามจุดสามสิบกูถ่ายแล้วเรียบร้อย สาม สาม อ๋อเสือกถูกอันนี้คือถูกแล้วใช่ไหม โอเคมึงถูกแล้วถูกแบบงงๆอ่ะไอ้จัด ผู้หญิงกลับบ้านเปล่าวะไล่ลำดับเปล่าวะ อันนั้นห้องครัวนี่ก็ผู้หญิงกลับบ้านแปดโมง แปดโมง นี่ปะแปดโมง ถูกว่ะ แล้วแล้วแล้วไงต่ออ่ะ เราต้องไปทำเหี้ยแถวบันได แถวบันไดที่มันมีนาฬิกาไงกูไม่กล้าไปเนี่ยกูจะเอ๋แน่เลย ยายกูไปไหนวะเนี่ย ยายกู มันเป็น ฮัลโหล ยายอยู่ไหน กูตกใจเลยไอ้กูวนโลก กูก็ถูกเหี้ยเลยสัตว์อ้ามันจะโลกมันจะถอยหลังได้ด้วยไอ้สัตว์ผีเหี้ยอะไรจะถอยหลังได้ด้วยมึงก็เกินไป กูไปแล้ว โอ้ยมันยังเดินมาอยู่ มันจะทะลุได้ด้วย มึงเกินไป มึงเกินไป อะไรนะ ห้าสี่สิบ ห้า สี่สิบ ไปเลยสัตว์ อย่ามาเลยสัตว์ต่อไปสุดท้ายสิบห้าห้าสิบ สิบฮะสิบเอ็ดดิ อย่าเลยชื่อแบบนั้น ไอสัตว์ผิด เออ ห้าสิบปะ โอเค กู เอ้ยมันเรียงอยู่ง่ายอยู่อะไรเปิดวะน่ะคืออะไรอ่ะ โอ้ยกูไม่อยากลงไปแล้วไอ้เหี้ยมันต้องดักผมแน่เลยว่ะ ฮัลโหล ยายหายไปไหนวะ ยายเข้าห้องน้ำเปล่าวะ อ๋อเนี่ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรเร็วติชเอาไปทำอะไรอ่ะถ้าเกิดเป็นผีก็น่าจะเอาไปปักอะไรสักอย่างพื้นที่อะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้อะ เสียงอะไรอะตอแตตอแตอะ ยาย กูจะเจอยายปะวะ ยายไปไหนแล้ววะ ยายบั๊กเหรอ ใช่ไหม อ่ะใช่ อีเหี้ย ปักสิรอยเหี้ยอะไรคำสาปร้ายจงหายไป อีผีพี่นักคิโอ นี่ไงมนต์ดำหายไปแล้ว อ้าว แล้วไงต่อ อันนี้คือคุณตาใช่ไหม นำอีคุณตาลงมาโอเคสิ เอาเอาตาลงมาก่อน ตาเป็นไรเปล่า วิตาพูดแล้วอ่ะ ขอบคุณนะ เด็กน้อย The curse is allow me to speak คำสาปมันไม่ให้ฉันพูดอ่ะ คุณทำมากกว่าที่เอ่อที่ฉันคิดเอาไว้อะนะ เอาล่ะ ตอนนี้ฟังนะ กายอยู่หลังฉัน คืออะไรครับ หมายความว่าไง มันใช้ภรรยาของฉันเพื่อทำให้ตัวเองเสร็จสมบูรณ์ ภรรยาของคุณเหรอ เอ่อ ฉันคิดว่าเธอจากไปแล้วนะ เอ่อ ไอปีศาจอีกาเนี่ย สามารถโต้ตอบคนตายได้ อืม เขาบังคับวิญญาณของเธอกลับสู่โลกนี้อะนะ เงื่อนไขสำหรับการเรียกของเขาก็คือสำหรับคนตายที่จะทำพิธีกรรมกับคนที่เธอรักมากที่สุด ก็คือคุณตา คุณต้องช่วยวิญญาณของภรรยาของฉันนะ ขนาดกูไม่ช่วยมึงไม่พอกูต้องมาช่วยภรรยามึงเดี๋ยวนี้กระดูกของเธออยู่ในแท่นบูชา มันควรจะปิดผนึกแน่นด้วยสตริงสีแดง เราต้องออกจากที่นี่ เอามันออกจากบ้าน เพื่อให้ปีศาจมันออกไป ฮะ ยยายเหรอ มันขวางทางออกผมมายาย โซอิชิ ฉันแค่ต้องการอยากจะอยู่กับคุณน่ะ ฉันขอโทษ เขาทำอะไรอ่ะ เหมือนเอาอะไรไปแล้วกลัว กลัวไปแล้ว อย่านะ อย่ามาตามกู อ๋อเนี่ย เฮ้ย ใช่ว่ะ เนี่ย ได้มาแล้วครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ มึงอะไรของมึงอีกเนี่ย อะไรอีกอ่ะ ปีศาจอีกาเนี่ยนะ อีเหี้ย เอา อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันมาเหรอ ไอ้ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย อีอีกา มึงกับเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย กูไม่ไป ไม่เอา ไม่เอา ไอสัตว์กูเดินมั่วแล้ว อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงอะ ไอสัตว์ กูพูดจริงกันเนี่ย เหมือนกูจงกรม ไม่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  เดินจงกรม เอ้ย ออกปะ อ้าว นี่กูออกปะเนี่ย กูออกยัง ออกแล้ว เป็นไงมั่งเนี่ย รอดไหมเนี่ย รอดแล้วเหรอ ฉันวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ฉันตัดสินใจที่จะไป วัดนั้น ฉันก็ไปสวดมนต์ภาวนาเหรอ ฉันยื่นกล่องโดยไม่ได้คิดอะไร มือของฉันยังคงสั่นอยู่เลย หากเจ้าช้าไปสักนิดวิญญาณของสตรีผู้นั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานนะครับผมเขาบอก ก็คือเป็นการช่วยภรรยาของเขา ถ้าเกิดว่าไม่หลุดพ้นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็จะทุกข์ทรมานต่อไป ฉันตัดสินใจที่จะดูแลโชอิจิต่อไป มันเป็นวันที่มีแสงแดดที่ดี วันนี้เราได้เป็นหลุมศพของภรรยาเขาหรือเปล่า ตอนนี้เรามีช่วงเวลาที่มีความสุข ในที่สุดฉันก็ได้ทักทายเธอ ก็น่าจะคุยกับหลุมหลุมศพกับภรรยาของโชอิจิโดยไม่มันติดค้างอะไรมั้ง นี่ไง มาหลุมฝังศพแล้ว น่าจะเป็นหลุมฝังศพของภรรยา เอาจริงๆก็คือโดนฆ่าตายหมดเลยทั้งบ้าน ทั้งทั้งหลังเลย เหมือนไปทำคำสาปอะไรก็ไม่รู้ว่าบ้านเนี้ย ทำไมรู้สึกเสียงไม่ดี เดี๋ยว เอา จบแล้ว คือคำสาปนี้ก็จะไม่มีวันสิ้นสุดก็คือมันเราเราไม่ได้ฆ่าปีศาจตัวที่แท้จริงหรือเปล่า เพราะตอนสุดท้ายก็คือน่าจะเป็นคุณตา โอเคก็จบไปแล้วครับผมเกม The Caregiver ผู้ดูแล น่าจะเป็นพวกเรื่องคำสั่งคำสาปอะไรเนี่ยแหละเต็มไปหมดเลยนะ ก็หวังว่าคงคงจะสนุก ยังไงก็เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย ฝันดีครับ